ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวรถอีกหนึ่งคันนะครับ Dominator เอฟ ซี เก้า เจ นะครับ ของเสี่ยบิ๊กครับ บอสใหญ่ระยองครับผม ครับ มีล้อลาย ลายลีนะครับ ลายลีนะครับ ตัวนี้เป็น Dominator เก้า เจ ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ครับ ถังสีม่วงครับ ครับ ตัวนี้ของแต่งก็มีล้อหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็เป็นชุดเลสครับผม ครับ นี่ก็มีทำสีมาได้สวยงามนะครับ กันชนหลังตันเลสสามสิบเซนครับ อย่างใหญ่ครับ อย่างใหญ่
ทำแบบไอ้พวกนี้ไงไอ้พวก
ครับ
ไหนไง
นี่ก็มาเราวิ่งน้ำมันเสร็จนะครับ แล้วก็มาพักผ่อน
ไปเป็นสิบ
ครับ
ไม่ไปถ่ายถ้ามีผู้ชมแบบนี้
อันนี้ก็สายยุ่น แอบสายยุ่นนิดๆครับ แอบสายยุ่นนิดๆนะครับ ครับ
มันก็ถ่ายมันก็ไปลงช่องมัน
ครับ ด่วนระยองครับ คันนี้ด่วนระยองนะครับ เอฟ ซี เก้า เจ ครับ ด่วนระยองครับ
มันก็เจอแบบรถสวยๆมันก็ถ่ายกัน
สนใจเรียกใช้บริการได้นะครับ
คนก็
สายระยองครับ
สวยชุด ครับเลยมา ทำแบบนั้นการสายสารอ่ะ
นี่ก็ของแต่งพอประมาณครับผม
อ้าวยิ่งคนติดตามเยอะ
ครับ
มันถึงจะมี
ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ครับ สนใจเรียกใช้บริการได้ครับ สายระยองนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ
คอกสูงไอ้ชุดคอกสูงก็มี